เขามาหาหนูเลยนะ
น่ารักจังเลยงั้นเราไม่แวะบูธพีทดีกว่า
แต่เราไปแวะบูธพีทนิดนึงก็ได้
พีทมาจะถูกจังหวะเลยนะตอนก่อนจะไปบูธพีทเลย
ใช่หรอคะ
ใช่ดิ พี่จุ๋มกับตัวเหมือนแฟนกันเลยอ่ะพี่พีท
แล้วก็หนูเคยทานรสชาติออกแนว
เฮ้ยแล้วข้างๆเราไม่ได้เดินใช่ไหม
ครับ
นี่พี่อุ๋มแมคโครโลตัสมาหมด
ไปก่อน
อุ้ยอันนี้ฉันไม่เห็นที่นู่นนะ
ต่อยอดนะคะด้วยความ
เสื้อคลุมอ่ะ
ได้เลยว่าอยากจะต่อยอดเป็นสูตรอะไรเพิ่มเติมจะได้เป็น signature ของ
พี่พีท เอาเสื้อคลุมได้ไหม
ได้สิมา
ดีไหม
จ๋า คนนี้
ยังไงดี
เอาเสื้อคลุมครับ
มิลินมันคือ
นี่น่ารักจัง
คืออันเนี้ยก็เป็นแบบแมคโครโลตัสนะคะเขาจะมีมาครบหมดเลยนะแล้วก็จริงๆแล้วว่าของราคาก็ดีมากๆหุยนี่อะไรอะคิว
เตาเหรอพี่จุ๋มเรามีเตาอย่างนี้ยัง เรามีเตาอย่างนี้ไหมครับ
หม้อทอดไร้น้ำมันแบบน่ารัก
ได้อ่ะ
เก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ที่ห้องเนี่ยเฮ้ยอันนี้เลิศมากหม้อทอดใส่จิ๋วคิวดู
เหมาะกับอยู่ในคอนโด
เนี่ย
ประกอบไปด้วยน้ำมัน
เวลาทำน้อยๆกินคนเดียวอบแบบชั่วคราวเล็กน้อยอ่ะนึกออกปะ เฮ้ยอันนี้ดี จริง
บริการของขวัญให้ฟรีด้วย
ๆพี่จุ๋มหม้อทอดจิ๋ว
ใช่หนูกำลังจะบอกเลยว่ากลิ่นเหมือนกับตัวซอสเทริยากิคล้ายๆ
นี่มันคืออะไรนะเครื่องดูดฝุ่นเนาะที่นอน
ไม่เห็นออกมาเลย
คุณบุ๋ม
อันนี้ปรับได้กี่ระดับอะตัวดูดิปรับได้กี่ระดับเอาถ่ายรูปยังไม่ได้ถ่ายกับเขาอ๋อ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
โปรโมทที่โรงพยาบาล ต้องเกษมราษฎร์
ได้ครับขอบคุณ
มากนะครับวันนี้
ไปไหนพี่ไปเลยเหรอ เอาไม้ไปด้วยเหรอพี่พี
พี่พีค่ะออก
ไม่ มันยังอันนี้ไม่เสร็จไง
อ๋อ
หนูยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวหนูขอแวะนีโอก่อนถ่ายละ
ก็โอเคโอเค
เอากันไปก่อนก็ได้เอาไง
เอาไปกับเขาก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ไปเดินไปกันไป อ่ะเดี๋ยวเราแวะไปตลาด กันก่อน
ศึกษาพันธุ์
ได้ด้านหน้าเลยก็ได้
อ่ะพี่ เกษมราษฎร์ยังไงดีคะ อ๋อมีโปรแกรมต่างๆ
ทำเลสิ
ตรงกลางเลยครับเชิญครับ
ครับ
ครับ พี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่เกษมราษฎร์
ใกล้คนสวย
นี่เลยจะมีการมีโปร โปรตามนี้เลยใช่ไหม
ขอโทษนะคะ
โทษครับ
ซ่อนก่อน
อ๋อเป็นโปรที่ร่วมกับองค์การค้าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ราคา
ขอบคุณมาก
โอ้ขอบคุณนะคะ
วันนั้นแวะไปเกษมราษฎร์
น่ารักจังเลย
หาคุณพ่อดีมากเลยครับ เชิญชวนมา ยิ่งมีคนไปวัดมา นี่ดีมากขอบคุณมากเลยนะครับ
มีการร่วมอะไร มาเลยนะ เกษมราษฎร์
เจาะดูน้ำตาลไหม
เอาไม่ปิด
เจาะดูน้ำตาลได้นะ
แล้วเราเพิ่งกินลำไยไปน้ำตาลก็ขึ้นนะสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เจาะดูน้ำตาลไหมคะ
ได้ยินไหมคะพี่พีปิดไมค์เหรอเมื่อกี้
กลัวเกิน
ใช่ อ๋อมาช่วย คิวเจาะตรวจน้ำตาลไหม
ไม่กล้า
ไม่เจ็บ
คิว
ไม่ใช่กลัวน้ำตาลขึ้นเมื่อกี้เพิ่งกินมาพี่พีท
<laughs>
ไม่เจ็บแต่ว่าเดี๋ยวกลัวไม่แม่
ตัวอยู่ไหน
ขา
เพราะว่าเพิ่งกินลำไยเมื่อกี้ทุกคนชอบกินของหวาน
ขึ้ นแน่นอน
ทัน
ก่อนน้ำตาลมันต้องอดอาหารก่อนว่า
อันนี้อะไรบอร์ดเกมเหรออ๋อบอร์ดเกม มีบอร์ดเกมด้วยนะคิว
ไหน
นี่ไงมีบอร์ดเกมแล้วก็มีเกมเศรษฐี
เฮ้ย
มีลูกปิงปองอุ้ยอยากได้ลูกปิงปองอะ คิวอยากได้ลูกปิงปองอะ
ไว้ทำอะไรอ๋อไว้นี่ไว้หมุนเลข
ใช
จริง
่
เอาสีขาวไปดิ
ๆในงานเนี้ย โรงพยาบาลมาทุกปีนะครับแต่ว่า
อ๋อเหรอคะ
เพิ่งเห็นว่างานใหญ่มาก
หนูเอา
เนาะ
เป็นปีแรกที่มาเอง <laughs> ปีแรกที่มาเองจริงๆครับแล้วก็
ใช่ค่ะลูกขาว
คือถ้าใครอยู่ใกล้แถวนี้คือตรงนี้มันอยู่นนทบุรีเนาะตรงท่าน้ำ
อืม
อันนี้อะไร
นนท์คือใกล้มาก ก็จริงๆมาจากโรงพยาบาลที่ประมาณสัก10 นาทีเอง
อืม
ก็ถ้าใครว่างลองมานะคือของที่เนี่ยเขาลดเยอะมากครับ
ไหนพี่พีชบูพี่พีชคือยังไง
บูธพี่เหรอ
มีอะไรมาจัดหนูไม่เข้าใจว่าโรงพยาบาล
เป็นแบบตรวจสุขภาพฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้มีเธอ
คือของโรงพยาบาลนะมันเป็น service อยู่แล้วมันไม่ได้มีสินค้าอะไรเราก็ มา
ขายบริการ
ตรวจนู่นตรวจนี่ให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างมาตรวจน้ำตาลตรงนี้ได้ฟรีเลย
ก็ ใช่ครับไม่ได้ขาย
อ๋อเหรอ
ก็มาตรวจน้ำตาล
อะไรเลยไม่มีอะไรขาย
อ๋อเหรอ
ได้เลิศเนาะ
ใช่ครับ
หนูขอแอบดูหน่อยนะ
ก็ มีบูธเกษมราษฎร์นะอยู่ทั้ง3 วันเลยครับ
ใช่
3 วัน
17 18
อันนี้คืออะไรอ่ะ
17 18 19
19มาตรวจน้ำตาลฟรีนะพี่พีชเนาะ
มาตรวจมีหลายอย่างนะก็มาวัดความดันได้มาตรวจน้ำตาลฟรีได้ครับก็คือของฝั่งโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาขายเนาะ
อายุเท่าไหร่อะคะ 3 บวก
อืม
ก็คือมาร่วมกิจกรรมด้วยกับกระทรวงพาณิชย์
ไม่ได้มาอ๋อโอเค
ก็คือเหมือนมาร่วมบูธด้วยไงอะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่มาร่วมบูธด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาร่วมกิจกรรมฟื้นฟูเศรษฐกิจ
แต่ว่าของในงานเนี่ยเขาลดเยอะจริงนะ
ลดมากพี่พี
คือลด 50% 60% ก็
27 บาทถูกปะ
ถูกคัตเตอร์อ่ะ มันคมไงยี่ห้ออ่ะ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ2,500ลดเหลือ500อ่ะ
มีอะไรน่าซื้ออีก มีอะไรให้ซื้ออีก
อะไรอ่ะ
ก็จริงๆใครอยู่แถวนนทบุรีเนาะก็ลองมาแวะได้ครับเพราะว่ามันไม่ไกลแล้วก็ข้างล่างเขามีที่จอดด้วยไม่ต้องกลัวว่าในกระทรวง
คุณพี่มีอะไรแนะนำอีก
เมื่อกี้มีที่จอดใช่ไหมคะ
หาที่จอด ข้างล่างมีลานจอดอยู่ข้างล่างครับ
ศึกแข่งบอลลูนแก๊สคืออะไรคะ บอร์ดเกมเหรอ
อันนี้เหรอประมาณนั้นนะคะ
พิชิตผจญ
น้ำมันพืชเมื่อกี้ลดเยอะมากค่ะทุกคน อย่างเมื่อกี้น้ำมันรำข้าวก็ขวดไม่กี่บาทเอง
จริงราคาดีมากเท่านี้ละค่ะ
แล้วมีหลายหลายหลายยี่ห้อเลยเนี่ยมาทุกตรา มาทุกตรา งานอะไรคะพี่พีเราอยู่งานอะไรคะ
เราอยู่งานคือจริงๆอ่ะกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในอ่ะเขาจะจัดทุกปีอยู่แล้วมันเป็น
ขา
mega sale ปลายปีครับก็จะมีทุกอุตสาหกรรมเลยมาร่วมที่อยู่ภายใต้กรมการค้าภายในเนาะก็คือโรงพยาบาลเนี่ยก็มาร่วมพวกของอุปโภคบริโภคแทบจะทุกชนิดเลยก็มาร่วมครับแล้วจริงๆมันจะมีของจากภาคต่างๆด้วยแล้วก็เหมือนกับบริษัทองค์กรใหญ่อะที่ขายสินค้าเขาก็จะมาร่วมด้วยอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นเทสโก้มาร่วมเนาะ
อืม
ซึ่งราคาลด 50% จากป้ายเนาะในงานเขาจัดแค่3วันนะครับ
อุ้ย
เขาจัดแค่3วันนะแล้วตอนนี้พี่กลายเป็นคนไลฟ์ไปแล้ว
อะไรก็พี่พูดเองนี่หนูไม่ได้อะไรเลย
เราไปแวะบูนีโอกันเถอะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่านีโอดีมาก
ค่ะ อุ้ยได้ปากเอาหยิบให้หนูเลยค่ะ
น่าไปนะคะจริงๆแม่แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามีไลฟ์ดีเซพี่คิดถึงตอนเย็นหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ตอนเย็น2 ทุ่มวันนี้มีดี
ครั้งสุดท้ายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เซ่ครั้งสุดท้ายในรอบปีนี้นะครับ2 ทุ่มเนาะมาเจอกันได้
เดี๋ยวพี่พีกับพี่ผมก็จะพี่บุ๋มนีโอนีโอนีโอ
มีอะไรบ้าง
ไม่รู้นีโอเขาบอกว่ารถเยอะมากดูดิ
นีโอ
อุ้ยโชมิ
ไทยมุงมาก
โอ้
ซื้อแล้วบูนีโอเหรอ
ไม่ไหวแล้วอะ
ดิฉันเป็นลูกค้าประจำของอันนี้ค่ะ
หรออันนี้ออกก่อนไหนดูนีโอซิ
ได้มา
ข้าว
อ๋อได้ครับ
ไม่รอแล้วจ้าไม่รออุ้ย
ลดเหลือ 90
มอง ทางนี้หน่อย
พี่มันใช้งานยังไม่เสร็จ
หรอ
ใช่มันเหลืออีกอันนึงไม่งั้นเขาต้องรอเราไง
อ๋อโอเคโอเค อ๋อได้
ไม่งั้นถ่ายก็ถ่ายเลยอะ
อะไรนะ
ไม่งั้นก็ถ่ายเลยเพราะว่าของหนูยังเหลืออีกอันนึง
นี่เขาถ่ายตรงนี้
มาสิมา
มา
พี่เดี๋ยวไปถ่ายตรงบูธเราก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมเดินไปแป๊บนึงครับถ่ายตรงนี้ก่อนก็ได้ เอาถ่ายเลยครับ
ต้องแบบปีนเนี่ยค่ะ
คุณครับ
ตายแล้วกล้องถ่ายอ่ะ
ได้ไหมครับ
ตายแล้วกล้องตายอ่ะ กล้องตายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ โอ้นี่ยังไม่ได้ถ่ายเลยขอนานแล้วอันนี้ได้
ถ่ายหนูหน่อยค่ะ
ตั้งแต่รอบที่ตั้งแต่เดินรอบตรงนู้นเลยใช่ไหม
อ๋อตรงกลางเลยครับ
เมื่อกี้นึกอยู่พอดีเลยเอ๊ะใครนะขออีกคนนึง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตรงกลางเลยครับ
เดี๋ยวถ่ายกับพี่บริษัท
อ๋อได้มาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
มารอสักพัก
อุ๊ยเหรอ
ใช่พี่เขาด้วยพี่ด้วย
ได้ไปเดินซื้อของยังคะ
พี่บุ๋ม
มันลดนะ
ในส่วนของนีโอก็จะมีนี่ตามนี้เลย
ไฟไลน์อุ้ยอันเนี้ยมีเธอ
เออ
มีเธอก็ใช้ได้ มีเยอะมากนะคะ แบรนด์ของเขามีเยอะมาก อุ้ย แน่นอน
อะไรนะ
นี่โทมิ โทมิพี่จุ๋มพี่จุ๋มซื้อยัง
พี่บุ๋มเขาซื้อแล้ว
พี่จุ๋มซื้ออะไรบ้าง
คือน้ำยาซักผ้า
อุ้ย
น้ำยาซักผ้า
พี่จุ๋มจะเอาอะไร คิวฉันเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
น้ำยาซักผ้าเพิ่งซื้อไป
โลชั่นทาตัว อะไร
ทิชชู่เปียก50 บาท
ได้ครับ
อันนี้ลดเยอะเกิน
โอ้
แล้วหนูซื้อ
ไม่ของเด็กอ่ะ ของเด็กก็ลดเหรอคะ เท่าไหร่อะคะ
ขอบคุณนะครับ
ของเด็กออร์แกนิก 50 บาทต้องซื้อป่ะ ไม่ใช่ออร์แกนิกออร์แกนิก อันนี้ต้องซื้อเพราะว่า
อันนี้ชี้เป้าบูธนี่นีโอเมื่อกี้คนมุงมาก
สำลีแผ่นยักษ์ คิว
ได้ครับได้ครับ
45 บาทเท่านั้นนะคะสำลี 45 บาทเท่านั้น อ่ะหนูซื้อ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้อ่ะสำลีรับ คือของอะราคาดีมากๆนะคะ ใครสนใจก็คือมาได้จริงๆนะ นี่ไงหยิบแล้วเพราะว่าอันนี้ให้มีเธออยู่แล้วได้
จริง
อุ้ย
จริง ๆ คือของอ่ะ
อันนี้
ที่แบรนด์นะครับ
ดมได้ไหมคะ
มี Eversense มีทอส
พี่
มีดีนี่ ใช่ที่อยู่ในเครือนีโอทั้งหมดหอม
สีดำหอม
อันนี้สดชื่น
อันนี้สีอะไรไหนเอามาดมดิ